สวัสดีค่ะอยู่อุดรธานีนะคะน้องหญิงพักที่โรงแรมบ้านดวงพรนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะใกล้กับทุ่งศรีเมืองอุดรธานีนะคะวันนี้มีถนนคนเดินค่ะถนนคนเดินเพิ่นมีวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะน้องหญิงบ่พลาดค่ะที่จะมาพักไกลๆเพื่อขยันไปเดินถนนคนเดินนะคะนี่ค่ะตึกเป็นตึกสี่ชั้นนะคะน้องหญิงจองในแอป Agoda ค่ะราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะคะ มองจอดรถเพียงพอค่ะจอดในอาคารก็ได้นะคะหันฝนตกเราก็จอดในอาคารกันยังไปเช็คอินไม่มีมัดจำกุญแจค่ะน้องหญิงพักอยู่ที่ชั้นสองนะคะที่มวลหาสันค่ะไม่รีพร้อมนะคะห้องพักเงียบสงบค่ะน้องหญิงเคยพักสองครั้งนี่ค่ะเดี๋ยวพาไปเมืองบรรยากาศในห้องกันนะคะว่าเป็นจังไดค่ะเดี๋ยวไปชมกันเลยเราสามารถจอดรถไว้ในโรงแรมแล้วย่างไปช้อปปิ้งที่ทุ่งศรีเมืองนะคะหากมีกิจกรรมทุ่งศรีเมืองเนี่ยบ่ต้องพลาดค่ะโรงแรมนี่เหมาะที่สุดแล้วค่ะย่างบ่ไกลพร้อมนะคะแล้วก็เงียบสงบพร้อมบ่เปลี่ยวพร้อมนะคะลิฟต์เปิดออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะพื้นด้านหน้าจะเป็นพรมทั้งหมดนะคะอาจจะมีกลิ่นอับจักหน่อยนะคะแต่ก็บ่เป็นหยังค่ะแต่ในห้องถือว่าใส่ได้ค่ะเพราะว่าน้องหญิงเคยพักหนึ่งครั้งแล้วอันนี้คือครั้งที่สองนะคะน้องหญิงพักอยู่ห้องสุดท้ายเลยค่ะเดี๋ยวพาไปดูในห้องกันค่ะห้องใหญ่ห้องกว้างนะคะเตียงไปเตียงหกฟุตนะคะมีโต๊ะทำงานพร้อมนะคะนั่งเฮ็ดงานค่ะแล้วก็สิมีเอ่อตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะเพิ่นมีน้ำมีสองขวดมีสบู่ยาสระผมให้นะคะมีตากผ้าแล้วก็ดูอันนี้คือบรรยากาศระเบียงนะคะนี่ส่องไปทางทุ่งศรีเมืองได้เลยนะคะที่เป็นสีใสนะคือทุ่งศรีเมืองนะคะไฟส่องสว่างค่ะห้องน้ำก็ถือว่าโอเคใส่ได้นะคะน้องหญิงก็แนะนำโรงเรียนโรงแรมบ้านดวงพรนะคะเป็นทางเลือกนะคะสำหรับผู้ใดที่มาเที่ยวทุ่งศรีเมืองแนะนำเลยค่ะ